เราอยู่เป็นประเทศที่มีประชากรพอสมควรนะแต่เราขาดทรัพยากร เราขาดแรงงาน
ครับ
เราขาดความสามารถในการแข่งขัน
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า โดยทั่วไปทั้งหมดแล้วเนี่ย เรายังจะไปได้อีกเยอะ เพียงแต่ว่า
อืม
เราไม่พัฒนาตัวเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง
เราไม่สามารถพัฒนา
ตนเองให้สู้กับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้
อืม
ผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องการส่งออกนะครับผมจำตัวเลขการส่งออกได้เลยปีแรกของแผนพัฒนาเนี่ย 9,700 ล้าน อีก 20 ปีต่อมานะ 147,000 ล้าน
ฮะ
อีก3 ปีอีก 3-4 ปีต่อมานะ 300,000 ล้าน
อืม
และปี 2537 ปลายปีเนี่ย 1 ล้านล้าน
ครับ
ตอนฟองสบู่แตกเรามีประมาณ50 billion 1939 2940
ครับ
1950 เนี่ย เราไปถึง50 billion นะ
โอ้โหอืม
เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นเนี่ยมันมีการเจริญเติบโตของการส่งออกโตปีประมาณ 18% 20% แต่ GDP มันโตปีละ 8% Inflation 5% 6%
อืม
แต่ละตัวนี่มันหนักและใหญ่นะแต่ทีนี้มันเกิดอย่างนั้นได้เพราะอะไร ตอนที่ผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ยการค้าปีนั้นเนี่ย ผมโชคดีมากเลย ผมทำได้ 18%
ปี49นะ
ผมเป็นปี 49 จริงๆผลงานผมต้องเกิดปี 50 พอ
50 ใช่
49 ผมมาเป็นเดือนตุลาละ
โอ้
ผมปี 50 เนี่ย 2550 เนี่ย การค้าไทยเนี่ยคือประมาณ120 150 billion
ครับ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่ฮะ เกือบ 300 นะครับ
คูณไม่ถูก ใช่ใช่
เกือบ300 15 ปี 14 ปี 15 ปีขึ้นเท่าตัวเพราะฉะนั้นเราขยิงก้าวกระโดดจากข้าวเอาไง1ล้านล้านเนี่ยมันแค่เท่าไหร่ตอนนั้น27หาร1ล้านล้านก็ไม่ถึง40 billion
ครับ
กลายเป็น6เท่า นะครับ ถามว่ามันเก่งตรงไหนครับ มันเก่งเพราะมันมีสิ่งเกิดขึ้นทางนโยบายกับทางสร้างสรรค์ทางสติปัญญาหลายอย่างเหลือเกินหนึ่งเรามีนโยบายทดแทนนำเข้านโยบายส่งเสริมการส่งออกในแผน2แผน 3แล้วก็เรามีการลดค่าเงิน
ฮะ
2-3 ครั้ง
อืม
นะฮะตอนป๋าเปรมปี 227แล้วเรามีชดช่วงชัชวาล
ฮะ
นะครับเรามีการปรับโครงสร้างการผลิตมาเป็นใช้ petrochemical เรามีนโยบาย Detroit of Asia
อืมอืม
ก็เอารถยนต์เข้ามาจนกระทั่งกลายเป็นเรามีนโยบายการส่งออกสินค้า อาหารโลกนะครับ ครัวโลกครัวไทยสู่โลกนะอัญมณีเราจัดครั้งแรกที่ดุสิตธานีเดี๋ยวนี้กลายเป็น exhibition ใหญ่ของปีนะครับ
อืม
สิ่งเหล่านี้มันการสร้างสรรค์ทางนโยบาย และสร้างสรรค์ทางตัวพระเอก แต่ตั้งแต่นั้นมา ตั้งแต่ปี3กว่า3ถึงบัดนี้เนี่ยถามว่าเรามีการปรับโครงสร้างอะไรบ้าง
ตั้งแต่นั้นคือ25
ตั้งแต่ 2530 ตั้งแต่หลังคุณชาติชายเป็นต้นมา
เป็นต้นมา อืม
เรามีอะไรครับที่มันเป็นตัวพระเอกใหม่
แทบจะไม่มีนะ
แล้วมีอันหนึ่งก็คือเราไปผูกมิตรกับประเทศต่างๆเป็นกลุ่มๆอย่างเช่น AFTA สมัยท่านอนันต์ปันยารชุนเนี่ยนะ AFTA อาเซียน
ครับ
Free Trade แล้วเราก็ไปผูกกับประเทศนั้นเกาหลีไทยจีนกับจีนออสเตรเลียนิวซีแลนด์เราก็ขยายตลาดขึ้นในช่วงที่ผมรับผิดชอบอยู่นั้นเนี่ยตลาดของเราเนี่ยมี3ตลาดใหญ่นะอเมริกายุโรปญี่ปุ่น รวมกันแล้ว 50% จีน 3% 4% อาเซียน 7-8% แต่เดี๋ยวนี้อาเซียน 25 จีน 13 อเมริกาญี่ปุ่นยุโรปง่ายๆประมาณ
อืม
11 10 เพราะตลาดเราขยายสินค้าเราขยาย แต่มันไม่มีการพัฒนาในเชิง ลึกในเชิงกว้างในเชิงวิสัยทัศน์นั่นแหละ
อืม
นะครับอันนี้คือปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็ไป
แต่ภาวะส่งออกของเราก็ ไม่ค่อยดีนะในพักหลังๆเนี่ย
อะไรนะ อะไรนะครับ
ส่งออก
ส่งออกนี่มันไม่ดีเพราะว่า มันมีการแข่งขันมากขึ้น
ใช่
ในตลาดโลก มันมีปัญหาเรื่องของ การกีดกันบ้าง นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจหลังโควิด ความสามารถในการผลิตของเราประสิทธิภาพในการเรียกผลิตภาพของเราเนี่ย มันลดลง กำลังคนเราน้อยลง ผลิตภาพเราน้อยลง ทุนที่เราใส่ไปเนี่ยจำกัดนี่ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติเข้ามาพูดมาเมื่อสัปดาห์ต้นสัปดาห์
ครับ
มันมีปัญหา ในเชิง innovation การวิจัยพัฒนาการเปลี่ยนรูปแบบ
อืม
นะครับ ทีนี้ถามว่ามันมีความคิดไหมเรามีความคิดเรารู้ปัญหา competitiveness เนี่ยที่เราบอกความสามารถในการแข่งขัน
การแข่งขัน
เราพูดตั้งแต่สมัยฟองสบู่แตกแล้วท่านสุภชัยนี่ก็เอาไปใส่ไว้ในสภาพัฒน์ แล้วผมก็ทำเรื่องนี้มาโดยตลอดนะ เราทำไมถึงใช่เราแข่งขันได้ แต่ว่ามันมีเรื่องที่ต้องทำมากกว่านั้นนะ เราก็คิดกันหัวแทบแตกเลยนะเยอะแยะเลย เข้าไปในสภาปฏิรูปผมก็เป็นประธานปฏิรูปเศรษฐกิจภาคการผลิต
ฮะ
ก็ไปทำกรอบความคิดรวบยอดมา เรารู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ออกมาเป็นยุทธศาสตร์ชาติ ในปี 2561 จากสภาปฏิรูปถูกยุบไปก็มาเป็นสภาขับเคลื่อนท่านสมคิดมาทำ
ฮะ
ไทยแลนด์ 4.0 ทำโครงการประชารัฐทั้งหมดเนี่ยเอาแนวความคิดเรื่อง
ฮะ
competitiveness เนี่ย
อืม
มาขยายความต่อไปยัง จิปาถะ human resource นโยบายการค้าเยอะแยะไปหมดซึ่งผมพูดไม่หมดเลยนะ มันเยอะมากเลย ประเด็นมันอยู่ที่ตรงไหนฮะ
นิดเดียวท่าน
ประเด็นอยู่ที่ว่า
อืม
ไม่ใช่เราไม่รู้และไม่คิด แต่เราไม่มีการกระทำที่ต่อเนื่อง ต้องบอกว่าสภาพัฒน์เขาก็คิด แต่แผนพัฒนานั้นเนี่ยนักการเมืองไม่สนใจ
อืม
สมัยคุณทักษิณหนึ่งเนี่ย
เออ
ก็ไม่ได้มองภาพ แผนพัฒนาเลย
เออ
แล้วก็ไม่มีใครกล้าไปทำอะไรด้วยเขามีอำนาจรัฐเนี่ยถูกไหม
อืม
สภาพัฒน์ก็คิดไปแผน11 12 13ตอนนี้13 14แล้ว ก็มียุทธศาสตร์ชาติอยู่ข้างในแต่ปัญหาของเรานั้นคือ นักการเมืองไม่เชื่อในสิ่งเหล่านี้ อันที่สอง
ใช่
ไม่นักการเมืองไปอาศัยประชานิยมในการสร้างความ
อืม
นิยมและเพื่อเอาผลประโยชน์เฉพาะหน้า
แม้กระทั่งลุงตู่มาสร้างยุทธศาสตร์ชาติจะผิดจะถูกอีกก็อีกเรื่องนะแต่ก็ไม่มีใครนำพาเท่าไหร่นะ ใช่ไหมท่าน
นี่คือประเด็นนะฮะ
เออ
ผมคิดว่าไม่ใช่ถูกผิดนะผมว่าที่ท่านคิดถูก
ถูกใช่ไหม
ไม่มีทางเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
เออ อืม
ผมคิดว่า วงกลมที่ผมทำในเนี่ยสมัยปฏิรูปเนี่ยนะ
อ่าอ่า
วงกลมอันนี้เนี่ยมี8เสี้ยว8เสี้ยวนั้นจะแตกลูกออกไปได้เป็นเล่มเนี่ยนะ
อืม
เราจะจับประเด็นปัญหา อยู่ในนี้หมดเลยถ้ามันไม่มีอะไรที่หนีออกจากนี้
อ๋อ
ที่จะหนีคือไม่ทำแล้วในกฎหมายปฏิรูปกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติเขาก็มี6ด้าน
อืม
ด้านหนึ่งคือความสามารถในการแข่งขันแข่งขันได้ต่อเมื่อไหร่มีคนเก่ง มีคนคิดเก่งมีคนทำเก่ง เห็นไหมครับและมีความมั่นคง
คือท่านเกิดการยืนยันว่าเท่าที่ดูแล้วมันใช้ได้แล้วเพียงแต่ว่าไม่เชื่อมั่นกันเองอย่างนั้นใช่ไหม
คือ ผม เขาอาจจะเชื่อนะแต่เขาไม่อยากทำอ่ะเพราะว่านักการเมืองอย่างหนึ่งที่ผม
เพราะไม่ใช่เป็นนโยบายของเขาเหรอ
ก็รู้สึกว่าเขากลัวว่าเขาจะไปกลืนน้ำลายใครเขาเข้าแล้วเขาก็มีเอเจนดาของเขามา
อื
เขาอย่างพูดตรงๆนะครับผมเป็นข้าราชการมาตลอดชีวิต
ม ฮะ
ไม่เคยคิดทำอย่างอื่น
ฮะ
เพราะว่าผม อยากจะคิดว่าตัวเองจะทำประโยชน์ให้กับสังคมได้
อืม
สมัยผมเป็นหนุ่มเนี่ยประเทศไทยยังไม่เจริญเท่าไหร่นะ
อืม
แล้วเราข้าราชการมีบทบาทมากเลย
ฮะ
ทีนี้ เราคิดว่า ระยะยาวประเทศชาติต้องการอะไร แล้วเราก็พยายามจะทำอย่างนั้นแต่นักการเมืองมาเขารอไม่ได้หรอกผมเข้าใจ
อืม
เรื่องข้าวเนี่ยนะ
อืม
เรื่องข้าวนักการเมืองไม่มาคิดแก้ปัญหาที่พื้นฐานการผลิตคุณภาพหรอก
อืม
เขาคิดอย่างเดียวผมจะทำให้ชาวนาเนี่ย happy ได้อย่างไร
อืม
พอชาวนา happy คุณเอาเงินไปให้
อืม
โดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไขในการพัฒนาคุณภาพ
สมัยหน้าจะได้เลือกเราอีกเออ
ใครๆก็เป็นได้